ไป
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
สรัสสังสเสนังสพันธุงอรินทัง ปริตานุภาโวสทารักนาตุติ ปริตวานเมตังสเมตตาปทันตา อาวิจิตาคิตาปริตังพนันโต สัพเพกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวานาคาหเนเคหวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาสรสรวิสเมยคคันทพนาคา ทิทันตาสันติเคยังมุนีวารวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโรอายัมปทันตาธัมมสวนกโรอายัมปทันตา ธัมมสวนกโรอายัมปทันตา สาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา มื้อนี้ลูกหลานได้ มาทำพิธีขออนุญาตเด้อ ปู่ภูมิย่าภูมิขออนุญาตทำพิธี ขอโชคขอลาภขอเลขขอหวยในหน้าถ้ำวัด เก่านี่ล่ะ วัดร้างนี่ล่ะ มื้อนี้ลูกหลานพร้อมทีมงานได้ มาขออนุญาตทำพิธีขอโชคขอลาภเป็น โชคลาภเป็นเลขของรัฐบาลไทยที่จะออกในงวด วันที่ 16 มิถุนายน 2563 นี่ล่ะ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาไปหา 16 นาฬิกาของวันที่ 16 ก็ขอ ปู่ภูมิย่าภูมิเทวดาที่รักสงรักษาในสถานที่ตรงนี้ ให้โปรดปรายลูกหลานเด้อ ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ให้เห็นชัดๆ แจ้งๆ เป็นเลข ขึ้นมาชัดๆ แจ้งๆ ให้เห็นเด้อ ให้เป็นรางวัลในมื้อนั้น เป็นบนหรือเป็นล่างก็ แล้วแต่ปู่ภูมิย่าภูมิสิเขียนให้ ก็ขอให้ที่ผู้ข้าทาแป้งชัดๆ แจ้งๆ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคน ทั้งทีมงานทั้งประเทศที่เบิ่งทั่วประเทศนั่น สาธุ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมหวยภาคอีสาน Channel นะครับ วันนี้จะพามาส่องตัวเลขที่ หน้าถ้ำนะครับผม หน้าถ้ำวัดร้างนะครับ สวัสดีค่ะพ่อเยนิดและทีมงานสวัสดีครับ สวัสดีครับแอดมินและทีมงานผมปิยะครับ สวัสดีครับพี่ปิยะครับ สวัสดีจ้าแอดมินและทีมงานสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีน้องมิ้นและทีมงานครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะแอดมินผู้ใหญ่นิดน้องอาร์ตและทีมงานสมาคมหวยภาคอีสานทุกๆค่ะ ขอบคุณครับกำลังเลิกงานค่ะ สู้ๆนะครับ สวัสดี ออมเย่เย่จำออมได้ด้วย เตรียมสมุดเตรียมปากกาไว้เลยนะครับ
วันนี้เรามาที่หน้า วัดล้าง
รบกวนเช็คสัญญาณให้หน่อยครับ สัญญาณหลุดไหมครับ หรือภาพชัดไหมครับ เช็คสัญญาณให้หน่อยครับ
ค่ะวันนี้เรามาเอาหวยใหญ่นะคะหวยใหญ่นะคะงวดวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ วันนี้มาที่วัดล้างนะคะ วัดล้างท้ายหมู่บ้าน เป็นวัดเก่าวัดแก่เลยค่ะ แต่ก่อนสมัยก่อนตั้งแต่ พ่อยนิดเป็นบ่าวเลยเนาะบ่าวซ้ำน้อย วัดนี้ แต่สมัยเราเป็นบ่าวแล้วว่า ตอนนี้ก็ไม่มีคนอยู่แล้วหน้าถ้ำนี้จะเป็นกุฏิ ของพระอาจารย์ที่มรณะไปนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีโบสถ์ไม่มีอะไรจะใช้เป็นถ้ำเลยในสมัยก่อนเนาะจะอาศัยอยู่หน้าถ้ำอยู่หน้าถ้ำก็มีป้ายติดแบบเขียนเป็นโขกหินไว้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ทราบว่าตั้งอยู่ตั้งแต่ปีพศไหนไม่ได้เขียนพศไว้ให้เนาะ รู้แต่ว่าเป็นหลวงพ่อปู่บุญมีค่ะ จักวะโก ประมาณ จักวะโล
จบโร
ค่ะเป็นผู้มาสร้างวัดนี้นะคะ แต่ว่าท่านไม่ได้บอกว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพศไหน แต่ว่าดูๆแล้วน่าจะหลายปีเนาะเพราะว่าตั้งแต่สมัยก่อนเรายังไม่มีวัตถุสร้างโบสถ์สร้างอะไร สมัยนั้นก็อาศัยอยู่หน้าถ้ำอยู่ในถ้ำก็ ฉันข้าวอยู่ในถ้ำจำศีลจำวัดก็อยู่ใช้ถ้ำเลยเป็นที่ ตั้งเนาะ
ทางเตรียมสมุดเตรียมปากกาไว้เลยนะครับ ทางทีมงานก็เป็นแค่แนวทางให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ค่ะลองตั้งจิตอธิษฐานขอหลวงปู่ที่เคยอยู่ที่นี่นะคะ ปู่บุญมีลองขอท่านดูค่ะเผื่อท่านจะให้โชคให้ลาภพี่ๆทางบ้านเนาะ ตัวเลขปรากฏให้เห็นชัดไหมคะพี่ๆเริ่มเห็นกันหรือยัง
สภาพ อากาศทางบ้านเป็นยังไงบ้างครับ ฝนตกไหมครับ สวัสดีค่ะน้องอาร์ตน้องมิ้นและทีมงานจ้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทีมงานทุกคนสวัสดีครับ รับได้ 16.5 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ น้องอาร์ตและน้องมิ้นอุดรชัดเจนครับ อุดรฝนตกไหมครับ พี่ๆเห็นตัวไหนกันบ้างครับ
ค่ะเดี๋ยวมาส่องตัวเลขกันนะคะ วันนี้เรามาเอาโชคใหญ่อีกไม่กี่วันแล้วเนาะหวยก็จะออกแล้ว หวยใหญ่ใกล้มาแล้วอ่ะดูกันเลย
พี่ๆเห็นตัวไหนกันบ้างครับ สามารถเม้น บอกได้นะครับผม สวัสดีน้องอาร์ตบึงกาฬไม่ตกจ้ะ ที่นี่ก็ยังไม่ตกครับ น้องอาร์ตเห็นเป็น81นะครับ พี่ๆเห็นเหมือนน้องอาร์ตไหม หรือว่าเห็นตัวอื่น
เห็นตัวไหนจดไว้เลยจดไว้เลย
เห็นตัวไหนกันบ้างครับ เห็นตัวไหนจดไว้เลย หรือจะแคปหน้าจอไว้ดูย้อนหลังก็ได้นะครับ ทางทีมงานก็เป็นแค่แนวทางให้ เลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
คนหนึ่ง
เห็นตัวไหนกันบ้างเอ่ยครับ ดูฝาน้ำแดงกันครับ ฝาน้ำแดง ฝา ที่หนึ่งครับ เป็น51นี่ครับ ฝาน้ำแดง อีกฝาหนึ่งนะครับ23กับ51นะครับ ฝาน้ำแดง
พอดี23ไปตรงกับเลขลายแทงของเรา
พอดี23ไปตรงกับเลขลายแทงของทีมงานนะครับ
แล้วก็ตรงกับ
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
ฝายพญานาค
ไม่แน่นะ
แล้วก็ตรงกับฝายพญานาค
และก็ตรงกับฝายพญานาคครับ
บอกอีกรอบนึง
และก็ตรงกับฝายพญานาคครับ
เริ่มบอกไม่อ่ะตรงค่ะ
523จดไว้เลยครับ หรือจะแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้
23ตรงกับ
23ตรงกับ ลายแทง
และวัดฝายพญานาค
แล้วก็วัด
บอกเร็วๆ
ฝายพญานาค
บอกไหม
ไม่แน่นะ
ดึงเข้าอีกครับผมไกลมาก
ถูกไหม
อาจจะมางวดนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นล่างเป็นบนก็ได้
ภาพแตกไหมครับ
23นะคะจะตรงกับ อะไรนะวัดป่าฝายพญานาคกับลายแทงนะคะแล้วก็ที่นี่ก็จะตรงกันเนาะ ตรงกับฝาน้ำแดงของน้องอาร์ตด้วยค่ะ
ภาพแตกไหมครับ เช็คให้หน่อยครับ เห็นตัวไหนครับ สามารถจดไว้เลย หรือว่าจะแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้ ทางทีมงานก็เป็นแค่แนวทางให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้าง ก็ขออภัยด้วยครับ ชัดจ้าขอบคุณครับ เห็นตัวเลขหรือยังครับ เม้นไว้ได้เลยนะครับ ว่าเห็นตัวไหนน้องอาร์ตเห็นเป็น81เห็น81เหมือนน้องอาร์ตไหมครับ
สามารถเอาไปลุ้นลาววันนี้
สามารถเอาไปลุ้นลาววันนี้ก็ได้นะครับ
วันนี้มีหวยลาว
วันนี้หวยลาวออกครับ สวัสดีครับน้องอาร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ครับ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ครับ เตรียมสมุดเตรียมปากกาไว้เลยครับ
ครับใครที่ยังไม่ติดตาม
ครับใครที่ยังไม่ติดตามทั้งหมด4ช่องของเรานะครับ มีช่องสมาคมหวยภาคอีสาน สมาคมหวยแห่งประเทศไทย ล่าหาหวยและสมาคมหวยภาคอีสาน Channel นะครับ
กดติดตามไว้เลย
กดติดตามไว้เลย25กับ35จ้าน้องอาร์ต
ตรงกับหลายๆที่เลย
จด ตรงกับหลายๆที่เลยครับ จดไว้เลยนะครับ หรือจะแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้ ทางทีมงานก็เป็นแค่แนวทางให้นะครับ
ดูบรรยากาศในถ้ำด้วย ที่เป็นที่พักของอาจารย์แต่ก่อน
มัน
เออ
จะเป็นที่พักของอาจารย์แต่ก่อนนะครับ
ดูบรรยากาศหน้าถ้ำกับ
ดูบรรยากาศหน้าถ้ำกันครับ ภาพแตกไหมครับ
แต่ที่ซูมก็เอาลง
ภาพแตกไหมเอ่ย เช็คให้น้องอาร์ตหน่อยครับ ดูบรรยากาศข้างในครับ
จะเป็นที่
จะเป็นที่ ของ
ที่พักของอาจารย์
พักของอาจารย์
ที่พักของอาจารย์นะครับผม
สมัยก่อน
เมื่อสมัยก่อน เห็น32ด้านบนซ้าย สามารถจดไว้เลยครับ ไม่แตกจ้า
เอ้ย
รับได้ 16.5 ขอบคุณครับ
แดงก็เรียกเป็น
2 3 ตรงกับเลข
ฟ้าน้ำแดงบอก
23ตรงกับเลขฝาน้ำแดงนะครับ
กับที่
กับที่ไป
ลายแทง
กับลายแทงนะครับ23ของเรา
23จะตรงกับลายแทงนะคะแล้วก็วัดป่าฝายพญานาคนะคะที่จังหวัดขอนแก่นเนาะแล้วก็ตรงกับหลายๆที่เลย
ลาวแตกแน่นอนวันนี้2535จ้าน้องอาร์ตไม่แตกจ้า
สาธุสาธุ
ชัดเจนครับสาธุครับ23จ้าหลายๆคนเห็น23นะครับ
สามารถเอาไปลุ้นหวยลาววันนี้ได้นะคะพี่ๆเห็นตัวไหน รีบจดไว้เลยค่ะทางทีมงานก็เป็นแค่แนวทางให้นะคะ ลองตั้งจิตอธิษฐานขอ โชคลาภกับหลวงปู่บารมีก็ได้นะคะ ที่เคยปกปักรักษาที่นี่เนาะที่เคย อยู่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ลองขอดูค่ะเผื่อท่านจะให้โชคเรา เสียดายจังท่านไม่ได้เขียนปีพศไว้เนาะเผื่อจะเอาไปลุ้นโชคได้
ไฟพัดไฟ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้ ใครสนใจบูชาเหรียญ ตอนนี้เหรียญราคา 700 บาทนะครับ และมีผ้ายันราคา 199 บาท และเสื้อสายบุญ 400 บาท มีทุกไซส์ทั้งไซส์เด็กและไซส์ผู้ใหญ่นะครับ สามารถโทรได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับผม
เบอร์โทร
เบอร์โทร
095
095 193
193 3528
3528
ขอทวนเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ
ขอทวนเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับ
095
095
193
193 3528
โทรมาได้เวลา
โทรมาได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ
ร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญค่าธูปค่าเทียน
ทุก1,000 บาท
ทุก 1,000 บาท จะได้รับลูกแก้ว
มหาบารมี
มหาบารมี พุทธคุณเรื่องการค้าขายนะครับ 548 จ้า เห็นตัวไหนสามารถจดไว้เลยนะครับผม สวัสดีจ้าน้องอาร์ต สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทีมงานสวัสดีครับ พี่ๆเห็นตัวไหนครับ สามารถจดไว้เลย
สวัสดีคนดูเข้ามาดูใหม่ครับ
สวัสดีคนดูเข้ามาใหม่ครับ เตรียมสมุดเตรียมปากกาไว้เลย
ดูเพื่อไปเอาไปเปรียบเทียบกับ ที่อื่นๆ
ดูเพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับที่อื่นๆ ทางทีมงานก็เป็นแค่แนวทางให้ครับ 523 จ้า
ตรงกับลายแทง
ตรงกับลายแทงเลยครับ 23 ก็ตรงกับฝาน้ำแดงด้วยนะครับ
ไม่แน่นะ อาจจะมาเราวันนี้ก็ได้นะ
ไม่แน่อาจจะมาลาววันนี้ก็ได้นะครับ พี่ๆเห็นตัวไหนเอ่ย
ทางบ้านฝนตกไหมครับ
ทางบ้านฝนตกไหมครับ สภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง ให้ดูตัวเลขอีก2 นาทีนะครับ พี่ๆเห็นตัวไหนบ้าง ขอให้มาขอให้โดนสาธุสาธุครับ
สาธุครับ
เห็นตัวไหนกันบ้างเอ่ย อาจจะมาลาวก็ได้นะครับ ทางทีมงานก็เป็นแค่แนวทางให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานมีทั้งหมด 4 ช่องนะครับ มีสมาคมหวยภาคอีสาน สมาคมหวยแห่งประเทศไทย ล่าหาหวย และสมาคมหวยภาคอีสาน Chanel ฝากกดติดตามทั้ง 4 ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่หาเลขปลูกพระ สามารถดูได้ที่ช่อง สมาคมหวยภาคอีสาน ครับเว้าเก่งคักน้อน้องอาร์ตสุดยอดครับผม จังแม่นคือกันกับแอดมินแอดแมนคักขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ มาเกือบจบจ้า
เกือบได้ไปแล้วครับ
เกือบละไปแล้วครับ พี่ๆเห็นตัวไหนบ้าง สามารถเม้นบอกกันได้นะครับ หรือว่าจะจดไว้ก็ได้ หรือจะแคปหน้าจอไว้ดูย้อนหลังก็ได้ อาจจะให้โชคก็ได้ครับ อาร์ตอาจจะให้โชคก็ได้นะครับ ทางทีมงานก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามทั้งหมด 4 ช่องนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ